เราก็มาอยู่กันที่แมคโครสาขาแจ้งวัฒนะนะครับทุกคน จังหวัดนนทบุรี เป็นการออกนอกห้องเรียกได้ว่าครั้งแรกของวันนี้เลยนะครับ
ข้าวก็ยังไม่กิน
<laughs> ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยนะครับผม เพิ่งตื่นครับ ตื่นมาเมื่อตอนประมาณบ่ายสอง ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วครับ ไปส่งของให้ลูกค้าเสร็จ ก็มาที่แมคโครกันต่อเลยนะครับทุกคน
ห้าโมงเย็นแล้วเหรอ
เพราะว่าเราจะเริ่มทำกับข้าวกินในห้องกันแล้วนะครับปกติซื้อกินครับ
เ
วันละสามร้อยครับ ไม่พอด้วย อันนี้ก็เลยจะมาเป็นการลงทุนครั้งใหม่ครับทุกคน
ฮ้ยเราอยาก
ซื้อครั้งเดียวครับ
เราอยากซื้อเราอยากซื้ออะไร
เป็นพันอยู่ได้อาทิตย์กว่า
เราอยากซื้ออะไรไปในห้องไหมเพราะว่าซื้อที่นี่มันคุ้มกว่าเราซื้อเซเว่นกินอะ
อ๋อ ซากุซ่ามีบ่
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันเป็นคนข้างรักซากุซ่านะครับทุกคน มีเหรอ
ไม่มี
ต้องถามพนักงานปะ นี่ครับ ตอนนี้เราได้อะไรมาแล้วบ้างดูครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับทุกคน นั่นก็คือหม้อสุกี้ชาบูครับ เพราะว่าของเก่าเราพังแล้ว ถามว่าใช้ยี่ห้ออะไรทำไมกากจัง ก็ยี่ห้อนี้แหละ <laughs> ก็ยี่ห้อนี้แหละครับ ที่ซื้อไม่ใช่เพราะอะไรครับ มันถูกครับ อันนี้เป็นหม้อแบบว่ามีสองชั้นด้วยนะครับ อันล่างจะเป็นใส่น้ำ อันที่สองเป็นหม้อนึ่งครับ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นพวกมันฝรั่ง เนย ไส้กรอก ไข่ แล้วก็จะมีในส่วนของขนมนิดๆหน่อยๆครับทุกคน เพราะว่าอันนี้เมย์จะซื้อไปฝากให้ที่บ้านนะครับ อันนี้ของที่บ้านหรือของเราเนี่ย
ของที่บ้าน
เอาวิเอาว่า
ส่งไปให้แม่
ซื้อฝากที่บ้านนะครับผม
อันนี้ของแม่
อ่า
แม่ชอบกินอันนี้ของพ่อกำมันจะแตกก่อน
นะครับผม โอ้ยจริงเหรอ โห มันไม่แตกหรอเธอ
ไปก็ต้องห่อบับเบิล
จริงเหรอนะ
แต่อยากซื้อไป
เฟี้ยววะ
ไม่รู้จะซื้ออะไรให้พ่อ
ไม่ เอาจริงๆไม่เคยเห็นใครส่งของอะไรอย่างงี้ให้กับที่บ้านเลย
ส่งตังไปอ่ะเขาจะไม่ค่อยซื้อกินกันแต่ถ้าเกิดเราส่งของให้กินเขายังไงเขาก็ต้องกิน
อ่าฮะ โอเค
เฮ้ยหรือว่าจะซื้ออันนี้ไปแทนแทนอันนี้มันจะได้ไม่แตก
อันนี้มันก็ถามว่าแตกง่ายไหมก็นิดหน่อยนะ นิดหนึ่ง ตอนสมัยทำเซเว่นฉันก็เคยทำแตกอยู่อะ เออ
ก็ต้องเขียนไปหน้ากล่องว่า
<laughs> ระวังแตก
เออแล้วก็ห่อบับเบิลไป
อืม ถ้าแตกก็เหม็น
อืมทำไมอ่ะไม่ซื้อแบบนี้ไป
เออ ไม่เป็นไรละ ไปต่อ ยังหาชากูซ่าไม่เจอเลย
เฮ้ยเราต้องหาคาริซ่าอันนี้คือของเราเราต้องซื้อให้เราใช่ไหม
เฮ้ย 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 อ๋อ นี่พวกลิปตันนี่หว่า ก็ถ้าเผื่อเพื่อนๆคนไหนสงสัยนะครับ ว่ามึงเป็นเหี้ยนะพี่ถาถ่ายคลิปตอนส้นตีนเลย ก็อยากจะบอกให้รู้ไว้นะครับว่า
ไม่รู้
เออ ไม่รู้เหมือนกัน อยากลองไง อยากลองแบบว่า เออ ถ่าย vlog บ้างอะไรบ้างนะครับทุกคน อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นหรือเปล่า
เออเขาอยากกินชาบูซ่านะแต่ว่าเขาว่าน่าจะอยู่
เอ้ย นี่เออ ใช่ใช่ใช่ โซนนี้แหละ โซนนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูเห็นกระป๋องละ กระป๋องกระป๋องเนี่ยใช่เลย โอ้ยอุ้ย
อ๋อ
อุ้ยเชี่ยนี่อะไรอะระเบิดเหรอ ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ดิโซ
โอ้โห ไม่เคยเห็นอยู่ในแพ็กเกจนี้เลยเท่จังวะ เขาว่าโซนเนี้ยมีเว้ยนี่ไง
เออ หกสิบเก้าบาทไหน
ยกลังไปเลย
ยกลังเลยเหรอลังเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบ
จริงเหรอ
เออ
เอาลังไหม
ยี่สิบสี่ขวด ว้าวใช่ปะใช่ไหมหรืออันนี้ชาสี่อ่ะอันนี้ซาสี่ใช่ไหมมันขายแต่แพ็คเหรอ
ใช่ เนี่ย เออมันขายแต่แพ็ค
เอามา
เหลือแค่สิบเอ็ดบาทเองคุ้มมาก
ว้าว ฮะเหลือแค่สิบเอ็ดบาทปกติเท่าไหร่วะ
เหลือกระป๋องสิบห้าบาท
อ้าวเหรอ
ปกติกระป๋องสิบห้าอันนี้กระป๋องสิบเอ็ด
อ๋อ โอเคเอาไป นี่นะครับ
อะไรที่เรากินประจำแล้วควรจะซื้อติดไว้
ใช่ครับข้างรักครับข้างรักบอกไว้ก่อนครับซากุซ่าเข้าได้ครับ ก็ที่มาถ่ายนะครับทุกคน
นี่เดี๋ยวไข่แตก
ก็เป็นเพราะว่าไข่มันจะแตกครับ ไม่ใช่อยากจะลองทำคลิปวอล์กสนุกสนุกสนานบ้างนะครับทุกคนครับ ให้ทุกคนได้ดูว่าเออชีวิตประจำวันของพวกเราอะทำอะไรกันบ้างหุ้ย โกโซลี่วะ โกโซลี่นี่อะไรวะพวกขนมปะของแห้งเนาะ
อืม
ใช่
เฮ้ยเธอเราจะกินขนมอะไรอ่ะ เธอจะกินขนมอะไร
ไม่รู้ว่า ดูเลย
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกินขนมอะไร
ก็ งั้นก็ น่าอยากกินแบบเนี้ยแบบที่แม่เธอกินอ่ะ
ไง
อย่างเงี้ยพริกแห้ง
เนี่ยไปดู
พวกเทโต้อะ
ไปดู
เทโต้ถูกกว่าเลปะ
อ่า
เท่ากัน
ไม่รู้
หรือเปล่าวะไม่รู้วะ
มันน่าเท่ากัน
นะครับนี่บรรยากาศแมคโครตอนนี้นะครับทุกคน สังเกตได้เลยว่าคนก็น้อยนะ โควิดมันแรงนะครับแต่ว่าเอาจริง ที่นี่ก็คือการ์ดไม่ตกกันเลยนะครับทุกคน ที่ผมเดินมาก็คือทุกคนอ่ะใส่แมสกันทุกคนเลยนะไม่มีใครแบบว่าเดินเปิดปากหรืออะไรนะครับและทางแมคโครก็ไม่มีการให้แบบว่าชิมอาหารด้วยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย นะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันมีการเปิดบริการให้ชิมอาหารอะไรเงี้ย มันก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่คนจะถอดแมส แล้วก็จับหน้าจับตากันเช็ดปุงเช็ดปากเอามืออมมือเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ฉันชอบกินอ่ะ
อะไรอะ โดโซ
มันคือโดโซะแต่ว่าฉันชอบกิน
อ๋อมันเป็นพองๆแบบนี้ป่ะ
ใช่ใช่อย่างเงี้ย
อ๋ออย่างงี้แซ่บ
เอาไหม
เอา
เก้าสิบเก้าบาทเอง
โดโซนี่เหมือนที่เคยซื้อรอบที่แล้ว แม่งอีเหี้ยกินวันละแพ็คเลยไอ้สัส <laughs> <laughs> แม่งกินเปลืองดีจังเลย มันหมดไวไง
ต้องเข้าแล้วเปล่าต้องเข้าแล้ว
กินเปลืองกินเปลือง ใช่ปะ เนี่ยดูบรรยากาศครับ
พอพอเข้าปุ๊บจะไม่ออกทันที เนี่ยนะ
จริงๆเรามาเดินอย่างนี้เราก็จะเห็นวิถีพ่อค้าแม่ค้านะครับทุกคนที่เขาเปิดพวกร้านขายของชำเขาก็จะมาซื้อของแบบ
ไปหลังกูดีกว่า เพราะว่าจะเป็น อะไรกัน
ทีละ เยอะๆมีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนนะครับ ลูกค้าก็จะมีเป็นแบบว่าสองสามกลุ่มที่ผมสังเกตนะ จะเป็นแบบว่า กลุ่มแรกก็เป็นพวกแม่ค้าพ่อค้าของแบบทีละเยอะๆเพื่อเอาไปขายต่อ กลุ่มที่สองก็จะเป็นแบบว่า ซื้อของสนุกสนุกไปทำกินเองอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องดูคำนวณต้นทุนอะไรเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็แบบแบบแบบกลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามก็คือ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็มาเดินเล่น
เอาไหมกินปะ
นะครับ
เก้าสิบเจ็ดบาท
มันมีรสอื่นไหมปะหรือจะกินรสนี้
เนี่ยมี มีรสอื่นไหม
น่าสนใจนะ
เอาปะ
เอา
เอารสอะไร
เอารสแบบที่แม่ให้กินอ่ะ
<laughs> รสพริกเลยเหรอ
<laughs> เออ
แต่รสนี้ก็อร่อยนะ
เอามาเดี๋ยวเออเอามาเอามาเออได้
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
ใช่อุ๊ย เอาสีเหลืองเปล่า
เอาดิอยากกินป่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าจมูกตัวอยู่ที่ห้อง
ใช่
เอาจริงป่ะ ของทำอาหารเราน้อยมากเลยแค่ของกิน
อืม นั่นดิ เริ่มไม่เข้าท่านะ <laughs> เริ่มไม่เข้าท่าแล้ว
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไป นี่ครับอันนี้เราก็จะเดินมาเจอกับผู้คนค่อนข้างเยอะ
นี่ไงถ้าเกิดเป็นเลมันก็ร้อยสองบาท
อืมเลก็จะมีราคาที่แพงกว่าไม่กี่บาท
อืม
แล้วแต่คนชอบไม่ชอบก็แล้วแต่
อืม
นะครับ
อันนี้เก้าสิบห้าอุ้ยอันนี้เก้าสิบห้าอุ้ยอันนี้เก้าสิบเจ็ด เอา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 
เอาเอาเอา เกิดข้อโต้แย้งในหัวใจ
เอออันนี้เก้าสิบห้า
เอ้ยแต่อันนี้มันสแต็กนะมันแผ่นเรียบเธอไม่ชอบไหมเหรอ
ฮะ พูดว่าอะไรนะ
เธอไม่ชอบแผ่นเรียบไหมเหรอ
กูชอบแผ่นเรียบ
แต่ไม่ชอบแผ่นหยัก
เออ
<laughs> เอาไปเก็บ นี่ไงเธออันนี้แผ่นเรียบก็มีนะ ไม่เอามันห่อน้อย
ไปจำที่ใครมาวะ
ก็ตามที่เธอนะ
เฮ้ยเอาอันนั้นแหละเพราะอันนี้
จำ ไม่แต่แผ่นเรียบมันมีไง
แต่ฉันไม่ชอบกินสเต็ก
มันมีเรียบกับหยัก
อืม
หยักอยู่ข้างล่างเรียบอยู่ข้างบนตอนหยิบก็ตัดสินใจอยู่เหมือนกันแหละจะหยิบหยักหรือเรียบวะวันนั้น ที่พูด สัตว์หยิบผิด <laughs>
ฉันบอกว่าแผ่นหยักอ่ะมันกินแล้วมันติดฟัน กูชอบ
เหรอได้ยินนึกว่าแผ่นเรียบกินแล้วบาดปาก <laughs> โอ้โห
มึงจำเรื่องกูจริงวะเนี่ย
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนอ่ะไปดูอะไรบางอย่างเว้ยซึ่งอันนี้แหละก็คือคอนเทนต์ของคลิปนี้นะครับ
ดู ดูเลย
เต็นท์เต็นท์เตียงคู่ นี่ นะครับผมทุกคนคิดว่าไงบ้างครับมีใครที่แบบว่ามีแหล่งที่มันถูกกว่านี้ไหม ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย อันนี้มันชื่อว่าเก้าอี้สนามคู่แบบพกพาพร้อมร่มหุ้ยคือ
อุ้ย
เจ็ดเก้าเก้าพร้อมร่มด้วยนะเว้ย
ดูดิอันนี้มันมี
ได้เซตนี้เลย
มันสามารถใส่ความร้อนได้ด้วยแบบเก็บความร้อน
เก็บความเย็นเก็บความร้อนเฮ้ยเข้าท่านะ
เออ เฮ้ยเข้าท่านะ
ใส่น้ำแข็งอันนี้อะไรอ่ะมีอะไรมั่ง อันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นเออที่เก็บ
ที่ที่เก็บปะ
เฮ้ยเธอซ้อน
อุ้ยอุ้ยโทษครับ
เฮ้ย
เธอ
เข้าท่านะ
ราคาเจ็ดเก้าเก้าพร้อมร่มด้วย
เฮ้ยเข้าท่าถูก
แล้วมันถอดร่มได้ปะถ้าเราไม่เอาร่มอ่ะ
ก็ได้ดิ
เฮ้ยได้จริงด้วย
เฮ้ยสวย้
เย เนี่ยครับทุกคนอันนี้คือคอนเทนต์ของคลิปเราในวันนี้นะครับเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะจัดดีไหม เย้
เฮ้ยสบายนะ
เออ
แต่ไม่ชอบสีนี้มีสีอื่นไหม
น่าจะมีแต่น้ำเงิน
ไม่เป็นไรชอบละ
แต่อันเนี้ยถ้าเรามาใช่ปะเราก็สามารถเปิดแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อืม
ไว้ข้างในแล้วก็วางพวกของกิน ได้
ได้นะ
แล้วก็มีโต๊ะปิกนิกอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าเป็น อะไรถนนถนนหลวง นั่งข้างถนน
ไม่กินนี่อะไร
<laughs> เอาบรรยากาศ
รถเฉียว รถเฉียวตายนะ
<laughs> เอาบรรยากาศแบบ feel กรุงเทพไง ไม่เอาธรรมชาติเฮ้ยแต่ตอนนี้ก็ใส่นี้ได้ด้วยเนี่ยโอ้ยทุกคนคิดว่าไงบ้างครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมมีแหล่งหรือว่าพ่อแม่ใครทำเต็นท์อะไรอย่างนี้ขายก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับ
ฉันว่าเธอไลฟ์สดดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องตัดอะ
เออวะ นะฮะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ลงแบบมันๆเลยคลิปเดียวไม่ตัด <laughs> ให้ดูแบบว่าเป็น vlog vlog real ๆไม่มีอะไรทำ
อยากกินเยลลี่อะดูเยลลี่อะ
นะครับผมอุ้ยเชี่ย ไปไปดูเยลลี่กันดีกว่า
อุ้ยแต่อยากได้อ่ะ
เออเจ็ดเก้าเก้าเอง work นะ ดีเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนๆ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้อย่างเงี้ย เฟี้ยวอยู่เด้ออันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแค่นี้นะ
ไม่เอาแล้ว
ไป
เยลลี่ไม่ดีต่อสุขภาพไป
นะครับทุกคนฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะวันนี้ก็มีกล่องโฟมด้วยนะครับผม ใส่อาหารสดไปได้ อย่าลืมนะฝากคอมเมนต์บอกด้วยอันนี้เจ็ดเก้าเก้า แก๊สกระป๋องก็มี
เฮ้ยอยากได้นม อยากได้นม
นม
ค่ะ
พวกนมไหนนมกล่องเหรอ
นมกล่อง
ไป คลิปนี้นะครับทุกคนผมจะ on air ให้ทุกคนชมในวัน อาทิตย์ก็แล้วกัน <laughs> ขอลงนอกตารางแล้วกัน จันทร์พุธศุกร์หรือลงวันนี้เลย ฮะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันเสาร์ เออ ลงไหม ลงเลยไหม เออ ไม่มีอะไรทำ ลงให้ดูเลยแล้วกัน เพราะว่าก็มีหลายๆคนนะคอมเมนต์บอกว่า เออ พี่ถา ถ้ามึงไม่เล่นสเก็ตบอร์ดอะ มึงทำอะไรบ้างวะ ก็พี่ก็เป็นพ่อบ้านที่ดีนะครับทุกคน แบบว่าก็จะออกมาช้อปปิ้ง ซื้อของ อันนี้อันนี้มันเป็น นานๆออกมาทีนะจริงๆอะ ปกติไม่ค่อยออกมานะครับทุกคน ปกติก็จะใช้ชีวิตอยู่ในห้องครับ ขายกางเกง ขายของ ตอบแชท แล้วก็ ถ่ายคลิปตัดคลิป ใช่ ซึ่งถ่ายคลิปตัดคลิปก็จะใช้เวลาในช่วงของตอนเย็นถึงตอนกลางคืนนะครับทุกคน กว่าจะได้นอนกว่าจะอะไรมันก็หมดวันแล้วนะครับ นานๆทีจะได้ออกมาอย่างนี้ก็เลย มาถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆดูด้วยเลยนะครับ ว่าเออเนี่ย ชีวิตของพี่ถากับพี่เมย์ทำอะไรบ้างนะครับผม ก็มาให้ดูกันเลย โอ้โห มันอลังการจังวะ วันนี้กู tie-in ให้ทุกแบรนด์เลยนะต้องเข้ากูแล้วปะ ต้องเข้ากูมั่งแหละสักเจ้าอ่ะ กูบอกเลย
ไม่เห็นมีนมเลยตรงนี้ นมอยู่ไหน
ทุกคนครับ ผมถามจริงๆฮะ ในนี้ เอฟ ซี ของผมคนไหน มีใครเคยขับรถคันนั้นไหมครับ อันนี้ผมคาใจมากเลยว่ามันขับยังไงอะ มันเท่มากเลยเว้ยทุกคน ผมดูมาแล้วแบบว่าผมผมคลั่งรักมากอะ มันใช้แบบว่าระบบเหมือนดีเจอะที่ผมเห็นนะ เขามือหมุนหมุนหมุนสแคตตรงเครื่องมันนะครับ แล้วรถมันก็แบบว่าไปตามใจเราเลยอะ เหี้ยยกขึ้นลงมันโคตรชิลอะ ตั้งแต่ผมดูมาผมไม่เคยเห็นคนไหนที่ขับพลาดเลยนะครับ นอกจากใน YouTube อะ ที่ทำพลาดแล้วแบบของร่วงพังหมดเลยอะ อันนั้นโคตรน่าสงสารอะ แต่แต่ละคนที่ขับนี่ก็คือแบบว่าเท่ๆทั้งนั้นเลย หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ้ยพี่ถาที่พนักงานมา
เออ
<laughs> ว่า
คุยกับใคร
<laughs> คุยคนเดียว
เธอเขาเนี่ยค่ะ
<laughs> เออ
เธอจำได้ไหมที่เขาดู TikTok อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากทำอะไรให้เธอกินที่เป็นมาม่ามันผสมกับอะไรวะ
อ๋อ ใน TikTok ใช่ปะ
เออ
ที่ที่มันประชาสัมพันธ์ในแบ็คโคเสียงดังแล้วก็เปิดเพลงปะแล้วคนก็มองกันหมดอะ
ไม่ใช่
<laughs> อยากทำงั้นเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอะไรอะไร
ฉันอยากทำไอ้นี่เออ มาม่าที่มันอยู่ใน TikTok อ่ะ
มายองเนส
ใช่เหรอ
ใส่ผงมาม่าผสมกับมายองเนสแล้วก็ต้มต้มต้มคนคนใส่ไข่
เออเออ
เออมายองเนส
เอออยากกิน
เออลองลองลองไป ไปลองลองลอง
ไปซื้อมาม่าก่อน
ไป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 ลองลองลอง
เนี่ยเราเดินวนไปวนมา
เออ
ไม่นานๆทีเราจะออกมาไงเราไม่ค่อยได้ออกมาอยาก
ใช่ แล้วเราก็ออกมาโดยที่แบบว่าไม่ได้วางแผนก่อนอะว่าเราจะทำอะไรกินนะครับทุกคน พยายามดูอะไรรอบๆตัว ซื้ออะไรได้ก็ซื้อนะครับผม
เราถือว่าเราเดินออกมาออกมากำลังกายเพราะว่าเรานอนแต่อยู่ เรานอนแต่
ใช่ นะครับเมื่อกี้จะโมเรื่องอะไรวะลืมละ ลืมเลย จะโมเรื่องอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยลืมจริงไอสัตว์จะโมเรื่องอะไรวะ
เราว่าเราควรเอาไก่เพิ่มไหมรู้สึกไก่
ไม่หรอกเดี๋ยวค่อยมาดูไอ้นี่ก็ได้ ค่อยมาดูเพิ่ม นี่บรรยากาศโซนนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นโซนของพวกอาหารสดนะครับ เนี่ย โซนนี้คนก็จะเยอะหน่อย อ๋อเออจะพูดถึงเรื่องไอ้นี่ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออเนี่ยตอนที่เอ่ออะไรนะพนักงานเขาประชาสัมพันธ์อ่ะพี่ถารู้ได้ไงว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับก็อยากจะบอกว่าพี่ก็เคยทำงานพวกนี้นะครับทุกคน พี่ทำงานมาหลายอย่างมากนะครับ ทั้งพนักงานเซเว่นอันนี้ก็เคยทำ พนักงานห้างอย่างนี้พี่ก็เคยทำคือคือเคยทำหลายแบบอะ งานพี่ผ่านมาเกือบทุกอย่างแล้วนะครับพวกงานบริษัทอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะรู้นะครับว่าเออโปรโมชั่นราคาอะไรแผนกอะไรเขาทำงานยังไงแล้วเขามีความรู้สึกอะไรยังไงคือเข้าใจหมดนะครับทุกคนเวลาเรามาซื้อของซื้ออะไรอย่างนี้นะครับทุกคนครับอย่างพนักงานเนี่ยเขาเขาเหนื่อยมากนะครับทุกคนกว่าที่เขาจะเตรียมของจัดของเนี่ยและต้องไฟโฟด้วยนะเนี่ย เรียงวันทุงวันที่ให้กับเราด้วยอันนี้ก็แล้วแต่พนักงานบางคนนะครับแต่อย่างสมัยผมทำก็ต้องไฟโฟนะครับ แต่ก็อาจจะมีแบบว่าบางกรณีที่เดินไปแล้วเจอแบบเฮ้ยสินค้าหมดอายุอย่างเงี้ยเขาก็เกิดจากที่พนักงานอ่ะเวลาเขาเติมนะครับเขาก็เอาของเก่าอ่ะยัดเข้าไปข้างใน
ปิด ปิดไว้สักอันเนาะ
ได้ได้ได้ของใหม่ก็ไปข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหา ในเรื่องของเจอสินค้าหมดอายุนะครับทุกคน นั่นคือผมผมเคยทำงานผมก็เลย เข้าใจนะครับของปัญหาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็อยากให้คนเรานะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ออกไม่ได้
เราเป็นลูกค้าเวลาเราซื้อของวิธีการที่เราจะเช็คตัวเองได้เราก็ดูหมดดูวันหมดอายุครับทุกคน นะหยิบออกมาแต่ละอันก็ดูวันหมดอายุก่อนเออวันหมดหรือยังถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปแบบโพสต์ด่าหรืออะไรหรอกครับเราก็แค่ หยิบไปบอกกับพี่พนักงานก็ได้พี่ครับอันนี้มันหมดอายุนะครับพี่อะไรเงี้ยก็เตือนๆเขาไปแค่นั้นก็พอนะครับทุกคน ไม่ต้องโวยวายครับมีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะฮะ เข้าใจครับใจเขาใจเราครับเพราะว่าเขาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็เหนื่อยครับทุกคน เข้าใจผมเข้าใจทุกคนเลยนะฮะ อ่ะตอนนี้นะครับผมนี่เห็นไหม โซนของสดก็ คนจะเยอะ มากๆนะครับผม คนเยอะมากแต่ทุกคนก็อย่างที่ผมบอกครับการ์ดไม่ตก ใส่แมสทุกคนไม่มีใครแบบว่าเปิดแมสออกมาเลยนะครับบางคนใส่ถึงสองชั้นเลยนะฮะ บางคนก็สามชั้นครับไม่ใช่แมสครับพุง นะครับผม <laughs> เล่นมุกเหี้ยเนี่ยมุกหน้าโดนส้นตีนมากเลย <laughs> นี่ อาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยพี่ถา มึงถ่ายลองเทคเงี้ย เฟี้ยวแล้วเหรอวะใช่ใช่พี่ก็โก้เอาเรื่องแหละ <laughs> ว่าเธอจะดูแอนลีนเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ซื้อให้ที่บ้าน
ใช่
อ๋อ <laughs> เห็นบอกอยากดูนมนึกว่าซื้อให้ตัวเอง
ค่ะ
งงว่าเธอจะกินแอนลีเลยเหรอ เอาอันไหน อันนี้ป่ะ
มันแพ็คมันมี
อ๋อ แพ็คใหญ่นี่ว่ะ
เอามาเอามา
อันนี้มีสิบสองกล่องครับ
ทำไมรสจืดกับรสจืดมันแตกต่างกัน
อันนี้
ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
อันไหนอร่อยกว่า ฉันว่าอัน
ก็ต้อง original ดิ
โอเค
แต่ว่าที่บ้านเธอยายจะกินน้ำตาลเยอะบอก เพราะว่าคนพวกปกติคนแก่เขาจะซีเรียสเรื่องน้ำตาลนะ
ยาย ไม่ยายเขาไม่คุมน้ำตาลยายเขาไม่เป็นเบาหวาน
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นงาดำอะ
เออ งาดำก็โอเคนะ
เอาเป็นงาดำเลย ให้แม่กับยาย กินด้วยกัน
อ่ะ
แบ่งกัน
โอเค คลิปนี้นะครับทุกคนก็เหมือนว่าเป็นการ challenge ปลดล็อกตัวเองอีกอีกหนึ่งอย่างนะครับทุกคนครับ ผมอ่ะเป็นคนที่ ถ่ายคลิปสเก็ต โดยที่ผมอยู่กับเมย์แล้วก็สังคมกลุ่มสเก็ตนะครับทุกคน เอาจริงๆไม่เคยแบบว่า
ไปดูมายังไง
มาถ่ายคลิปที่ต้องมาเจอผู้คนอะไรมากล้นขนาดนี้นะครับ อยากจะพิชิตใจตัวเองด้วยว่าเราสามารถที่จะผ่านมันไปได้หรือเปล่า โดยการที่เราพูดกับกล้อง แล้วเราก็ไม่ต้องสนใจใคร
มึงควรเขียนให้มันตรง
<laughs> อะไรอะ
แต่มึงควรเขียนให้มันตรง
<laughs> เออ มองแต่กล้องอยู่ตอนนี้ <laughs> นะครับ คืออยากจะ พิสูจน์ตัวเองด้วยนะครับ ว่าเราสามารถที่จะผ่านความกล้าแสดงออกในจุดนี้ได้หรือเปล่า แต่คนยุคนี้เขาไม่น่าจะมองเป็นเรื่องแปลกนะมั้งการที่เราถือกล้องแล้วก็ลุกขึ้นมาพูดอย่างเงี้ยนะครับทุกคน
กินนักเก็ตไหมเพราะว่าเรา
เขาคงคิดว่าเออมันคืออาชีพฮะ
เอาไปกินนักเก็ต
เอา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 
เอาแบบไหน
เอาศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไม่เอาเขาไม่ชอบกินศูนย์เปอร์เซ็นต์
ก็เอาแบบปกติไง
เนี่ย
เออ
เอาอันใหญ่
อันนี้มันก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่อันนี้มันแค่ไลท์ลดน้ำตาล
เอาแบบนี้ไหมสี่แปดสิบบาท
ได้
กูจะเอาแบบนี้หรือจะเอาแบบนี้กินแบบเล็กๆน้อย
อ๋อ
ๆแบบนี้ดีกว่า
อันนี้กินไม่อิ่มอ่ะ มันต้องกินอิ่มเปล่าวะหรือกินแค่แก้หายาก
เราก็ควรจะกินแค่หายาก
<laughs> เอาละ เออ เป็นคนแบบชอบกินอะไรที่แบบ จบจบจุกจุกอิ่มอิ่ม
แต่ว่าถ้าเกิดกินแบบนี้จะคุ้มกว่า
อ่ะ มีคนถามว่าถ่ายลองเทคขนาดนี้ทำไมไม่ไลฟ์สดไปเลย
เออ
<laughs> ไม่ใช่ใครถามแล้วเมย์นะถาม ผมก็เลยคิดได้ว่าเออทำไมกูไม่ไลฟ์สดวะไอ้เหี้ยกูบ้าเปล่าวะ จะได้แบบว่าตอบกับคนดูด้วย
หรือว่า แบบนี้คือยังไงวะ เฮ้ยเธอไลฟ์สดเลยเปลี่ยนเป็นไลฟ์สดเลย
ฮะ
เปลี่ยนเป็นไลฟ์สดเลย
แมวมันเย็นแล้วเหงา
<laughs>
เออ
เดี๋ยวเอาแบบไหนไม่ใช่เก็บก่อน
เอาแบบขวดเลยก็ได้
อันนี้นะมีสี่ขวดนี้นะ
อืม
หรือว่าจะเล็กแบบนั้น
สี่ขวดเองเหรอ
เดี๋ยวโดนทับไข่
ไข่อยู่นี่ เธอเยอะเหมือนกันเนี่ยตังพอไหมนะ <laughs> เออ นะครับ ก็นั่นแหละ คือที่ผมมาถ่ายในที่คนพลุกพล่านอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วย ว่าผมสามารถที่จะปลดล็อกความกล้าแสดงออกได้หรือเปล่า อยากรู้ว่าเออเนี่ย เราเจอคนเยอะๆเราจะพูดได้เหมือนเดิมไหม เราสามารถที่จะ เป็นยูทูบเบอร์ได้เต็มตัวหรือเปล่านะครับทุกคน ผลปรากฏว่า เออ
เยอะไป
ไม่มีใครสนใจเรานะ ในสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับ จริงๆฮะ ก็เหมือนอยากจะบอกเพื่อนๆด้วยแหละว่า ถ้าใครคิดอยากจะทำคลิปวิดีโอนะครับผมพูดในที่สาธารณะหรือว่าจะต้องไปเจอกับคนมากมากล้นหลายตานะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าคนที่เป็นอะไรนะ เป็นเหมือนคนเป็นโรคที่ชอบอยู่คนเดียวอะครับ เข้าสังคมไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย ผมก็ว่า มันเป็นอะไรที่เราสามารถฝึกกันได้ครับทุกคน ออกไปเลยครับ เราพูดไปเลยฮะ จริงๆเราก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจคนมากก็ได้ครับทุกคน เราแค่ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใครแค่นั้นก็ทำไปเลยฮะ มันคืออาชีพเรา ผมว่ายุคนี้เขาก็น่าจะเปิด ในอาชีพของการทำวิดีโอสื่อออนไลน์ ในที่สาธารณะอย่างเงี้ยเขาน่าจะเปิดเผยกันมากขึ้นแล้วนะฮะ เขาคงไม่มองเป็นเรื่องแปลกเหมือนสมัย เจ็ดแปด ปีก่อนนะครับผม ถ้า เจ็ดแปด ปีก่อนยุคพี่บี้เดอะสกาเนี่ยที่เขาเพิ่งเริ่มทำอ่ะ ยุคนั้นก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกมาก แต่ก็ต้องคิดแบบพี่บี้อะครับ คิดต่างนะครับผม ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้เหมือนพี่บี้ทุกวันนี้
เอาไปนะ หกสิบเก้าบาทฟรีอันละประมาณเจ็ดบาท
ได้
เพราะว่ายังไงเราก็กินตลอด
ครับ
ต้มจืดอย่างนี้
อืม
ใส่มาม่าอย่างนี้
อืม ไปไปไป โห ตอนนี้ของเยอะมากเลยเว้ยทุกคน ตังค์จะพอไหมเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าออกมาใบเสร็จก้อนนี้จะใช้เงินเท่าไหร่ครับ กูว่าต้องมีสองสามพันนะ <laughs> ไอ้เหี้ยนะแข้งร่วงเลยฮะ ออกมานานๆที แต่ว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแหละ มันคือการลงทุนนะครับทุกคน
เราไปลอง
มันคือการลงทุนไป เพราะปกติอ่ะผมซื้อของกินกันทีนะครับสองคนต่อวันก็วันละประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับทุกคน แค่ค่าของกินนะ แต่นะถ้าเรามาแบบว่าซื้อทีเดียวจุกๆจบๆอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับทุกคน มันก็จะประหยัดในระยะยาวนะครับ เป็นการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่ ตอนนี้พี่เมย์ไปอยู่ไหนแล้วนน นะ ถามว่าตอนนี้ผมอายไหมนะครับผมที่ต้องมายืนพูดคนเดียว แล้วก็คนเยอะขนาดนี้นะครับ มันก็มีนิดหนึ่งนะเออเพราะกูก็ไม่เคยเหมือนกัน กูก็ไม่เคยออกมายืนพูดอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยเหมือนกัน แต่ผมแค่คิดว่า มันคือความสุขของผมอะเออ ผมอยากจะทำผมอยากจะพูดนะครับผม แล้วผมก็ไม่ได้แบบว่าไปชี้หน้าด่าใครว่าเหี้ยมึงมองกูอะไรเฮ้ย พูดคำหยาบ อันนั้นก็ไม่ใช่นะครับทุกคน อ่ะตอนนี้พี่เมย์ก็ไปล้างเจลล้างมือนะฮะ น่าจะ ของมีประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูภาพอีกทีตอนที่เราคิดตังค์กันเลยก็ได้นะฮะว่าทั้งหมดนี้มูลค่าเท่าไหร่ ลองเดาดิคิดว่าเท่าไหร่
พันกว่าบาท
ฮะ
พัน
พันกว่าบาทฉันว่าฉันว่ามีสองอ่ะ <laughs> ว่ามีสอง ไป คิดเงินเลยปะเช็คบิล
เออไป
ไป
ไปเดินไปเดี๋ยวก็นึกได้อยู่
มีเอาเรื่องอยู่แล้วราคาเนี้ยหมดเนี้ยเอาเรื่องอยู่แล้วดูทรงละ เรียบร้อยครับทุกคน สองพันสองร้อยสิบเจ็ดบาท นะครับเป็นตามที่คาดไว้ เราดูไปเสร็จครับว่าจะยาวขนาดไหน โอ้ ใบเสร็จโคตรยาวเลยวะ ผมไม่เคยซื้อของอะไรขนาดนี้นะครับทุกคน นานนานนานมากนานจริง ถึงจะซื้อถึงขนาดนี้ โอ้โหเฮียยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคครับขอบคุณครับ เนี่ย ใบเสร็จยาวเป็นหางว่าว อันนี้ต้องให้เขาปั๊ม เฮ้ย ระวังระวังหลัง
รู้จักว่า ซื้อได้ไปเอากลับไปได้
รู้ <laughs> รู้ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวขอล้างเจลล้างมือหน่อย นะครับเรียบร้อยครับทุกคน วันนี้โดนไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ สองพันสองร้อยสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ยั่วๆจุกๆนะครับผม การลงทุน ในการทำกับข้าวอยู่ได้อีกกี่อาทิตย์เนี่ย สองอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์นะครับ คุ้ม ดีกว่าวันละสามร้อย <laughs> ถ้าวันละสามร้อยอาทิตย์หนึ่งก็เท่าไหร่ละสองพัน สองพันหนึ่งร้อยอันนี้น่าจะเกินเกินอาทิตย์แหละ ไป โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ มาถ่ายให้ดูบรรยากาศเฉยๆว่าทำอะไรกันบ้างวันวันหนึ่ง แต่ปัญหาของเราตอนนี้นะครับผมไม่ใช่อยู่ที่ซื้อเยอะ หรือว่ามันแพงนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือ <laughs> กูจะเอากลับยังไง <laughs> ไอ้เหี้ยโอเคทุกคนบ๊ายบายเจอกันก็กดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยขอบคุณครับ